สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะคะ แล้วพลังงานจูนไปตรงกับคุณนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ไว้เพื่อจะได้จูนพลังงานกันได้อย่างตลอดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ ก็แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาค่ะ เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ที ที อาจารย์แพทนะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเอง เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่เริ่มต้นจากสถานะของเอ่อคนมีคู่และตามด้วยคนคบคนคุย ปิดท้ายด้วยคนโสด จะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ Devil Three of Wands The World ค่ะ อืม Page of Pentacle เอ่อ Page of Cups นะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎในสถานะของคนที่มีคู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มันเป็นพลังงานเหมือนคุณอยู่ห่างไกลจากคนรักและคู่ครองนะคะ อยู่ตัวคนเดียว อยู่สันโดษ มันมีความต้องการอยากที่จะใกล้ชิดนะคะ แต่มีระยะทางมาเป็นตัวแปร ทำให้มีความห่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ได้แต่รอคอยค่ะ เพราะว่าภายใต้การรอคอยนั้นมันเต็มไปด้วยความต้องการที่อยากได้พบปะเจอเจอกันนะคะ ความต้องการความสุข ร่วมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคนรักคู่ครองคุณเป็นชาวต่างชาติ ก็มีแนวโน้มที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้คอนแทคกัน หรือการได้เดินทางกลับมาพบกัน และก็มาให้ความสำคัญกันในช่วงสุดท้ายใกล้ๆปลายเดือนนะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่สันโดษเหมือนต่างคนต่างอยู่ เพียงแต่ว่า ความรู้สึกลึกๆภายในก็ยังเต็มไปด้วยความต้องการ ยังเต็มไปด้วยการโหยหาซึ่งกันและกันอยู่ภายใต้การรอคอยนั้นนะคะ ก็ อดใจรอนะคะ ถ้าเกิดแฟนคุณเป็นคนไกลและอยู่ต่างถิ่นต่างที่มีภารกิจที่จะต้องทำนะคะ เขาก็คงรู้สึกไม่ได้แตกต่างจากคุณเช่นกัน เรามาดูความพลังงานความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นเช่นไร อัศวินถือดาบค่ะ Knight of Wands King of Swords Five of Pentacles และ Ace of Pentacles ก็ไม่แตกต่างจาก ความรู้สึกของคุณคุณชาวราศีกรกฎเช่นกัน เพราะว่าดูเหมือนว่า พลังงานของคนรักคู่ครองคุณเนี่ยก็มีแต่ความ เบื่อหน่าย มีแต่การรอคอย มีแต่เรื่องของหน้าที่การงาน ภาระความรับผิดชอบที่เข้ามาค่อนข้างมากนะคะ รอคอยว่าเมื่อไหร่ภาระนั้นจะสิ้นสุด เมื่อไหร่ที่ สิ่งที่เขาคาดหวังสิ่งที่เขา ทำมาเนิ่นนานนั้นจะประสบความสำเร็จ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างสังกตายไปวันๆเช่นกันนะคะ มีความรู้สึกที่ขาดแคลนนะคะ ขาดแคลนในที่นี้ก็อาจจะ ขาดแคลนความใกล้ชิด ขาดแคลนอ้อมกอดหรือขาดแคลนรสสัมผัสที่ได้แบบจริงๆจังๆนะคะ แล้วก็ต้องโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน ทำมันไปเรื่อยๆ เหมือนเป็น รูทีนอะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวเขาเองก็มีความเข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยวพอสมควรนะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่แสดงอารมณ์ ไม่ได้แสดงความรู้สึก ให้กับใครๆได้รับรู้มากนักนะคะ ก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎเองก็อาจจะอ่านใจคนรักคู่ครองคุณไม่ออกก็ได้ว่าลึกๆแล้วแท้ที่จริงเขาต้องการอะไรกันแน่ในยามที่ห่างไกลกันเช่นนี้นะคะ อ่ะมาดูว่าพลังงาน ความแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร King of Pentacles ค่ะ Two of Pentacles King of Swords Ten of Wands และ Five of Wands นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ก็ถือว่ายังมีกันและกันอยู่นะ ยังมีความมั่นคงในด้านของความรู้สึก แต่มันมีในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันประดังเข้ามาเยอะ เช่นปัญหาด้านการเงิน ปัญหาในด้านของงานที่เข้ามาเยอะมากจนเกินไปนะคะ มันก็เลยทำให้ ความสุขในด้านของความสัมพันธ์มันลดน้อยลงไป แต่ว่า ลึกๆในใจก็ยังคงที่ยังมีกันและกันอยู่ ยังคงผูกพันกันอยู่ บางที อาจจะแสดงออกได้ไม่ได้เก่งนักนะคะ เขาอาจจะแสดงออกได้ไม่เก่งนัก เพราะว่าภาระหน้าที่ของเขาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้สิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาแสดงออกไป ดูแล้วชาวราศีกรกฎออกไปในแนวทางที่เขาเรียกว่า อืม สับสน แล้วก็คิดว่าเขาไม่สนใจ จริงๆแล้วอ่ะเขาน่าจะวุ่นวายกับภาระงานและการแก้ปัญหาของคนมากขึ้นนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณทวงถามหรือคุณ มีเกณฑ์ตัดพ้อน้อยอกน้อยใจนะคะ เขาก็จะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าหาเรื่องหรือเป็นคนที่ ไม่เข้าใจเขาอะไรประมาณนี้ มันจะก่อให้เกิดชนวนเหตุทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันและขัดแย้งได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีก็คือต้องพยายามเข้าอกเข้าใจ คนรักคู่ครองของชาวราศีกรกฎหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ลด การทะเลาะเบาะแว้งกันหรือการขัดแย้งกันทาง ความคิดหรือว่าความรู้สึก มาดูว่าไพ่ The Key จะบอกว่าไงนะคะ หมายเลขเจ็ดสิบหกค่ะ หมายเลขแปดสิบแปด หมายเลขเก้าสิบเอ็ด หมายเลขสาม และ หมายเลขหกสิบเก้า ให้ระวังคำพูดค่ะนะคะ หรือระวังความคิดอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่ามันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก บางทีความหึงหวงความระแวงของการที่อยู่ห่างไกลกัน มันก็เป็นชนวนเหตุทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ บางทีคุณอาจจะอยากได้ต้องการความมั่นอกมั่นใจในความรักของเขานะคะ ต้องการความยุติธรรม หรือต้องการความเท่าเทียมกันนะคะซึ่งตัวเขาเองก็มองว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เขาจะให้เวลากับใครได้เลย แม้กระทั่งตัวของเขาเอง มันเหมือนกับว่าเขาต้องเหนื่อยในการที่จะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรนั้นแต่เพียงลำพังโดยที่แบบว่ายังขาดคนเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าชาวกรกฎเข้าใจในสภาวะที่เป็นอยู่ของคนรักคู่ครองนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดถ้อยคำนะคะ มันจะทำให้ไปเชื่อเฉือนความรู้สึกของเขา แล้วมันก็จะทำให้เขาคิดกับคุณในแนวทางที่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่เข้าอกเข้าใจแล้วก็เรียกร้องแล้วก็เอ่อ เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นบรรทัดฐานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าชาวกรกฎเข้าใจสภาวะของคนรักคู่ครองนิดหนึ่งนะคะ ก็จะต้องตัดความนอยนั้นออกไป คำพูดคำจาจะต้องเข้าอกเข้าใจอย่างเต็มที่นะคะ ให้เขาเข้าใจว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะ อยู่เคียงข้างเขาและพร้อมจะเข้าใจเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาวะโดดเดี่ยวแค่ไหนนะคะ แล้วความสุขเหล่านั้นมันก็จะกลับมาเยือนคุณ แล้วก็เป็นผลดีต่อตัวของชาวราศีกรกฎด้วยที่ไม่แสดงความนอย หรือไม่แสดงความน้อยอกน้อยใจให้คนรักคู่ครองเห็น เพราะว่ามันจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าคุณอารมณ์ไม่แน่นอนหรือไม่นิ่ง ไม่มีความเด็ดเดี่ยวและไม่มีความมั่นคงอย่างจริงจัง ทั้งๆที่เป็น ความรักกันหรือว่าเป็นคู่รักกันอย่างแท้จริงแล้ว เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในพีเรียดนี้ต้องหนักแน่นและเข้าใจคนรักให้มากก็จะไม่เกิดปัญหาความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีกรกฎกันนะคะ มาดูว่าพลังงานนี้จะตกอยู่ในสภาวะของใครมากที่สุด ไพ่ The Sun ค่ะ Strength Ace of Pentacles Devil และ The Empress ค่ะ เรียกได้ว่าจัดอยู่ในพลังงานที่ดี มีไพ่เสียมาแค่หนึ่งใบนะคะ อืม ชาวราศีกรกฎในสถานะของคนคบคนคุย คุณน่าจะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเองอย่างมาก ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงเวลาแห่งไฟ แรงกระตุ้นความพยายามของคุณในแง่ของการงาน หรือในการที่จะ make money นะคะ ให้มีการเงินที่เข้มแข็งมากขึ้นเกิดขึ้น คุณอาจจะมีแนวโน้มคิดอยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นตัวต่อยอดในด้านของอาชีพและหน้าที่การงานคุณในอนาคต เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ แล้วในพีเรียดนี้สำหรับคนที่ยังคุยกันคบกันพลังงานคุณเนี่ยคุณไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องราวของความรักมากเท่าไหร่ แต่คุณโฟกัสไปที่เรื่องของการ การทำงาน การทำยังไงเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และ ยิ่งคุณโฟกัสสิ่งเหล่านี้มันกลับเป็นเสน่ห์ที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณค่อนข้างมากอ่ะมาดูซิว่าแล้วคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยตอนนี้พลังงานเขาไปโฟกัสอยู่กับเรื่องอะไรนะคะ Knight of Cups ค่ะ Five of Cups Ten of Cups The Empress ค่ะ และ Two of Cups อย่างที่บอกว่าเมื่อชาวกรกฎไม่ค่อยสนอกสนใจ เพศตรงข้ามหรือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเท่าไหร่ นั่นแหละมันจะเป็นแรงดึงดูดทำให้เขาอยากจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจนะคะ ไม่ได้สนใจที่จะตอบ message เขาได้อย่างบ่อยครั้งนะคะ มองว่าคุณอาจจะทำอะไรลับหลังเขา หรือว่าทำให้แบบมีใครคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าทำให้เขาคิดไปต่างๆนานานะคะ มันก็เลยเป็นตัวที่ทำให้เขาอยากจะเข้าไปหาคุณมากขึ้น อยากจะใช้เวลากับคุณมากขึ้น และเห็นคุณสำคัญมากขึ้นนะคะ บางทีก็อาจจะ ทำหวานแหววทำโรแมนติกเหมือนกับตอนได้คบกันคุยกันแรกๆ สภาวะของเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกคุณดึงดูดเข้าไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ไพ่สิบเหรียญค่ะ Six of Swords Five of Swords Three of Wands และ Four of Wands มีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์จะขยับปรับเปลี่ยนนะคะ ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ถ้าเกิดว่าชาวราศีกรกฎที่คบกันคุยกันกับคนทางไกล ก็มีแนวโน้มที่เขาคิดอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ มีเกณฑ์การรอคอย เพราะอะไร เพราะสิ่งที่พลังงานที่คุณส่งออกไป ความมั่นอกมั่นใจนะคะ กับสิ่งที่คุณทำงานที่คุณกำลังจะไปได้ดี หรือเอ่อจุดโฟกัสของคุณที่มันย้ายจากเพศตรงข้าม ย้ายจากคนที่คุณคบคนที่คุณคุยไปอยู่ในเรื่องของการงานและความสำเร็จของคุณ คุณเลยดูมีเสน่ห์มากในพีเรียดนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตขึ้น มีความเข้มแข็งเกิดขึ้น จนทำให้เขาคิดว่าอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้รับ การยอมรับมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดคุณยังคบกันคุยกัน เขาก็อาจจะทำให้คุณได้ไปรู้จักกับคนในสังคมของเขามากขึ้นด้วยนะคะ ขอให้คุณเนี่ย คงเสน่ห์แบบนี้เอาไว้ให้นานๆนะคะ นะคะ ภาพหมายเลขแปดสิบค่ะ หมายเลขแปดสิบหก โอ้ ไพ่สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขห้าสิบห้า และไพ่หมายเลขแปดสิบสามนะคะ บางครั้งนะคะ ไม่ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในด้านของความรัก ถ้ายิ่งคุณโฟกัสเขามาก แล้วคุณจ้องแต่จะรอคอย message หรือรอคอยเอ่อการสื่อสารจากคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอย่างเดียว มันจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเหงา แต่ตราบใดที่เหมือนคุณจุดประกายตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยมีความน่าสนใจ โดยที่ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องความรักมากนัก อะไรที่มันไม่ดีปล่อยมันทิ้งไปนะคะ สิ่งไหนที่ทำแล้วทำให้เขารู้สึกว่ามองคุณผิดหรือมองคุณดูแย่ไป คุณปล่อยมันทิ้งไปนะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าถือกุญแจสำคัญของความรู้สึกของเขา ที่จะช่วยรักษาและเยียวยาสิ่งที่เขาขาดหายนะคะ ในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนคบคนคุยคุณมีแนวโน้มที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยชัดเจนขึ้น แต่มันเสน่ห์มันต้องสร้างจากตัวคุณ ทำให้เขารู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้โฟกัสที่ความรักเป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิต แต่คุณสนใจและโฟกัสที่ความสำเร็จของคุณ อันนี้แหละเป็นเป้าหมายสำคัญ เป็นกุญแจสำคัญที่มันจะดึงดูดความรู้สึกของคนที่คุณคบคนที่คุณคุย ทำให้คุณอยาก อาจจะทำให้คุณมีที่ในสังคมของเขา แล้วก็มี ความมั่นคงเกิดขึ้นในด้านของความสัมพันธ์ ก็จะมีเกณฑ์เลื่อนระดับความสัมพันธ์ของตัวเขาเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่ทำตัวให้ดูมีความเชื่อมั่นให้ดูโฟกัสกับความสำเร็จ เมื่อนั้นแหละคุณจะมีเสน่ห์ต้องตาต้องใจคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ จบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะคะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะมาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นใดในช่วงเดือนตุลาคมนี้ Five of Wands ค่ะ Two of Wands Six of Pentacles Temperance และ Queen of Wands ค่ะ คนโสดชาวราศีกรกฎนะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้คุณยังเป็นคนที่มีความขัดแย้งในตัวเองนะ บางทีก็รู้สึกเหงา อยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่บางทีคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับคุณอยู่สันโดษได้นะคะ หรือไม่ก็คุณก็อยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะไปเดินทางเปิดโลกทัศน์ใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณยังมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าสับสน ยังหาจุดลงตัวให้กับตัวเองไม่ได้ ลึกๆแล้วในใจบางทีก็ รอคอยใครสักคนหนึ่งในอดีต รอคอยว่าเออเขาจะมีโอกาสย้อนคืนกลับมา หรือหวนกลับมาให้ความชัดเจนและความสัมพันธ์ อีกครั้งหรือไม่ มันก็ได้แค่รอคอย เพราะว่า คุณก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะเริ่มก่อนในการที่จะทักทายหรือในการที่จะเปิดฉากนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์คุณได้ เพราะคุณยังมีความรู้สึกกลัวๆกล้าๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังไม่ได้เปิดใจเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามาในในในความรู้สึกนะ คุณมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เหมือนกับขัดแย้งกับตัวเองที่บางครั้งก็อยู่คนเดียวได้ แต่บางครั้งก็เหมือนกับรอคอยใครสักคนหนึ่งในอดีต ที่เคยทำให้คุณรู้สึกดีด้วย แต่ก็ห่างหายกันไปเนิ่นนานละนะคะ ถ้าถามในเรื่องของหน้าที่การงานคุณก็กำลังมองหางานอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงเกิดขึ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งแนวโน้มก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม มาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้จะมีพลังงานใดๆเข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎหรือเปล่านะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles Four of Cups Ten of Pentacles และ Hierophant ค่ะ มองแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ คุณอาจจะได้ติดต่อได้คอนแทคกับผู้ใหญ่ อาจจะมีทั้งคนที่อายุมากกว่า และคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการลงทุนหรือในเรื่องของการเงิน อาจจะมีประเด็นเข้ามาด้วยกันนะคะ มีการพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานร่วมกันอะไรประมาณนั้นนะคะ และมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาด้วย เดือนนี้ชาวราศีกรกฎถ้าคอนแทคผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของการเงินที่ดีเข้ามานะคะ ดูซิว่าคุณจะจัดการกับความสัมพันธ์ที่เข้ามานี้ได้อย่างราบรื่นลงตัวหรือไม่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ความอ่อนโยน อ่อนน้อม ถ่อมตนนะคะ ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถือว่าจะเป็นตัวช่วยทำให้ คุณได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังไปแล้ว อาจจะมีเกณฑ์ที่อึดอัดขัดอกขัดใจกับคนอายุน้อยกว่า หรือมีเรื่องเสียเงินเสียทองกับเรื่องของบริวารเข้ามาก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในพีเรียดนี้นะคะ โฟกัสไปที่เรื่องเงินค่ะนะคะ เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่นำพาการเงินมาให้ แต่ช่วงประมาณสักครึ่งเดือนจนถึงปลายเดือน อาจจะมีเรื่องเสียเงินกับบริวาร บุตรหลานนะคะ ลูกน้องหรืออะไรต่างๆนานานะคะ แต่ถ้าคุณคิดอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็ต้องพยายาม วิเคราะห์ตลาดแล้วก็ ดูให้ ถ้วนถี่นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ถูกล็อกหรือถูกบล็อกไว้ ถ้าคุณคิดว่าว่าอยากจะทำอะไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ปัญหาในด้านของการเงินมันอาจจะยังไม่ค่อยที่จะทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้อย่าง รวดเร็วนะคะ อาจจะต้องรออดทนรอไปหน่อย ชาวราศีกรกฎในสถานะนี้คุณอาจจะยังต้องรอคอยความรักอยู่นะ พลังงานที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานของบุคคลทั่วไป ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณ โดยมากจะนำเอาเรื่องของการงานเรื่องของผลประโยชน์เข้ามา แล้วบางครั้งเข้ามาแบบไม่ได้คาดคิด แต่ช่วงประมาณสักกลางเดือนจนถึงปลายเดือนอาจจะมีเรื่องเสียเงินกับบริวารนะคะ ชาวกรกฎในฐานะคนโสดเนี่ยดวงชะตาคุณน่ะจะเริ่มดีขึ้น smooth ขึ้นต่อเมื่อคุณได้เจอคู่ที่ใช่นะคะ เจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต ไพ่ใบสุดท้ายเป็นตัวบอกว่านะคะเขากำลังจะมาในไม่ช้า แต่อาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้นะ เดือนนี้คุณอาจจะต้องรอคอยไปก่อน แต่ว่าคนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ หรือว่าความทัดเทียมกันในด้านศักยภาพอื่นๆ จะมีเข้ามา เมื่อคุณได้เจอเจอแล้วคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณสมใจได้รอคอยคนที่ใช่มาเนิ่นนาน แต่กว่าคนที่ใช่จะมาอาจจะต้องรอนานหน่อย แล้วก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ในช่วงที่เขายังมาไม่ถึงนะคะ และอยู่จัดการปัญหาอุปสรรครอบข้างจากคนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณในช่วงแต่ละเดือนให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎในฐานะคนโสดเป็นกำลังใจให้อยู่โสดๆสวยๆต่อไปรอคนที่ใช่ที่กำลังจะใกล้เข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะคะโอเคจบแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันพัฒจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย